แค่ชูแบบว่าเนี่ยถ้าโอเคเนี่ยมันก็ Trackking แล้ว เราจะ move ซ้าย หรือว่าเราจะ move ทางขวาเนี่ยแค่ชูนิ้วไปแบบเนี้ย เขาก็ถ่ายแล้วครับ เฮ้ยและนี่คือ Hohem X3 SE นี่เป็นไม้ gimbal ไม้กันสั่นนั่นเองนะครับผมนะรีโมทอัจฉริยะตัวนี้นะครับถอดได้เห็นไหมครับดูดีๆนะครับในการ record ก็กดตรงนี้นะครับถ้ากด3ครั้งนะครับมันก็จะเปลี่ยนกล้องนะครับตืบตืบตืบ โอ้โหเพื่อนๆฟังก์ชันแบบสุดๆนะครับซูมไปปุ๊บนี่นะครับซูมไปแบบนี้อีกทีนึงปุ๊บ ตัวของกล้องตัวนี้นะครับมันก็จะซูมได้นะครับหมุนซ้าย หรือหมุนขวา โอ้ยมันสะดวกมากๆแค่ชูไปว่าโอเคแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมพี่แกก็ติดตามเลยนะครับนี่ผมเอารีโมทไปแปะวางไว้ที่เดิมก็ได้เนี่ยปุ๊บเห็นไหมฮะ เป็นในส่วนของ gimbal กันสั่นนะครับมีในส่วนของแอปนะครับแอปเขาชื่อ Hohem Enjoy นะฮะ โอเค ให้เจ้าตัวของ Hohem ตัวนี้นะครับดูแลในส่วนของคุณนะครับที่สำคัญงบประหยัดมาก